สวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นไหมเห็นไหมครูอ้อมีอะไรมาให้ด้วย ใช่แล้วมีลูกโป่งเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะรางวัลของเด็กคนเก่งที่ตอบนะคะทายปริศนาคำทายครูอ้อได้ ก็จะได้รับรางวัลเป็นลูกโป่งนั่นเองนะคะตามกติกาคือเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆจะต้องฟังครูอ้อนะคะ อ่านคำกรและเด็กๆก็ลองทายดูซิว่าอาชีพคืออาชีพอะไร ถ้าพร้อมแล้วอยากได้รางวัลกันแล้ว ไปลุยกันเลยนะคะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ สอนอ่านสอนเขียนให้เรียนวิชา สอนทำจรรยานำพาสิ่งดี อาชีพอะไรนะ อีกรอบนะคะ สอนอ่านสอนเขียนให้เรียนวิชา สอนทำจรรยานำพาสิ่งดี อาชีพอะไรคะเด็กๆ อ้าว ตอบดังๆเลยนะคะ แล้วก็ไปดูเฉลยพร้อมกันเลย ใช่แล้วค่ะ อาชีพคุณครูนั่นเองนะคะ อ้าว ข้อต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ขับกล่อมเสียงเพลง ครื้นเครงชีวา ไพเราะหนักหนา เยียวยาหัวใจ อีกรอบนะ ขับกล่อมเสียงเพลง ครื้นเครงชีวา ไพเราะหนักหนา เยียวยาหัวใจ อาชีพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้ว อาชีพนักร้องนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ลุย เป็นผู้พิทักษ์ปกป้องรักษา จับโจรปล้นฆ่า ประชาชนปลอดภัย อุ๊ย อาชีพอะไรนะ เป็นผู้พิทักษ์ปกปักรักษา จับโจรปล้นฆ่า ประชาชนปลอดภัย นั่นคืออาชีพ ถูกต้องค่ะ ตำรวจนั่นเองข้อต่อไปเลย เชี่ยวชาญอาหาร ชำนาญปรุงรส สะอาดใหม่สด จานโปรดรสดี อีกรอบนะคะ เชี่ยวชาญอาหาร ชำนาญปรุงรส สะอาดใหม่สด จานโปรดรสดี นั่นคืออาชีพอะไรคะเด็กๆ 1 2 3ถูกต้อง อาชีพพ่อครัวแม่ครัวนั่นเองนะคะ อ้าว อีกข้อข้อสุดท้ายแล้วนะ ใครทายถูกเดี๋ยวเตรียมรับลูกโป่งเลย ว้าว ข้อสุดท้ายมาแล้ว ตั้งใจฟังนะคะ รวดเร็วว่องไว ใกล้ไกลส่งได้ อาหารทันใจ ส่งได้ทันที อาชีพอะไรเอ่ย รวดเร็วว่องไว ใกล้ไกลส่งได้ อาหารทันใจ อาหารทันใจ ส่งได้ทันที นะคะ นั่นคืออาชีพ คนส่งอาหารนั่นเอง เอ๊ะ ใครทายถูกครบทุกข้อบ้างเอ่ย
อ้าว เก่งกันทุกคนเลยนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเจ้าลูกโป่งจะลอยไปหาที่บ้านแล้วนะคะ เด็กๆ เอาล่ะ วันนี้ครูอ้อมาฝากเด็กๆไว้แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามชมกันใหม่ ว่าครูอ้อจะให้เด็กๆเล่นเกมอะไรนะ วันนี้ครูอ้อไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย